สวัสดีครับพบกับผมวันนี้ BR9 วันนี้ผมตัดต่อคลิปไปสักพักหนึ่งแล้วผมรู้สึกว่าหิว ผมก็เลย search หาดูนะว่ามันมีอะไรกินบ้างผมอยากกินแซลมอนแล้วก็ไปเจอที่หนึ่ง DARUMA SUSHI เจ้านี้เห็นรีวิวแล้วดังนะราคาตอนนี้โปรอยู่ที่299รวม VAT แล้ว320แล้วก็จะมีน้ำนะน้ำเป็น refill 38 บาท มีหลายสาขาครับมีอ่อนนุช39มีเฉลิมพระเกียรติมีอยู่11สาขาแต่ใกล้บ้านผมวันนี้ผมจะไปที่ตรงอ่อนนุช39เดี๋ยวไปดูทำงานเครียดๆเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันเดี๋ยวไปดูนะครับว่าจะมีอะไรบ้างที่นู่นครับไป บรรยากาศหน้าร้านนะ ก็ วิวสวยใช้ได้ข้างเต็นท์รถครับ ก็มาถึงแล้วนะครับร้าน จำชื่อไม่ได้เดี๋ยวเข้าข้างใน เมื่อกี้อ่านห้องไงตอนนี้มาถึงละเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันว่ามีอะไรบ้างนะไปดูเมนูกันนะครับ เมื่อกี้ฝนตกตอนออกบ้านแต่เข้ามาปุ๊บฝนก็ไม่ตกบรรยากาศกำลังดีเลยด้านข้างเป็นเต็นท์รถนะ อ่ะโอเคเดี๋ยวเจอกันเข้าไปดูข้างในครับ นะครับตอนนี้ก็อยู่ในร้าน DARUMA SUSHI บุฟเฟ่ ที่อ่อนนุช39นะครับก็บรรยากาศภายในร้านคนเยอะนะแต่ไม่ต้องแพนไปเดี๋ยว PDPA มันจะผิดนะจะถ่ายเฉพาะ ตัวเราโต๊ะเราจะไม่มีแขกท่านอื่นตอนนี้ก็สั่งรายการไปชุดใหญ่เลยเดี๋ยวรอดูของที่มาว่าจะมีอะไรบ้าง นะครับเดี๋ยวคอยดูกันน่ากินทั้งนั้นเลยจะอร่อยไหม คนเยอะมากนะแต่ไม่อยากถ่ายไปโอเคครับเดี๋ยวคอยดูครับ เลย วาบิ เป็นเม็ดเป็นเม็ดเลย นี่สั่งมาคือเซตแรกสั่งมายังไม่หมดนะยังเหลือเดี๋ยวรออยู่ วาบิน่าจะแรงว่ะขึ้นตาเลย วาบิแรงแน่นอนใส่ไอ้ซอสเยอะๆก่อน เดี๋ยว ลองก่อน ลองก่อนเลยพระเอกงานนี้คือแซลมอน สดครับเนื้อสดจริง เดี๋ยวคอยดูยำ ใช้ได้ เดี๋ยวดูไป ไอ้ตัวนี้แซลมอนดอง ยืดเข้ามาด้วยใกล้ๆเลย เดี๋ยวเนื้อแซลมอนนะ ซูมมาใกล้ครับเอากล้องเข้ามาใกล้ครับ เอาครับดูตัว นี่ครับ ชิ้นเนี่ยพอดีคำเลย
โหยหาความรักความเม
วาซาบิแม่งอย่างแรงเลยอย่างดีเลย อร่อยอร่อย นะ ไว้ในหัวปลาหน่อยเด้ ก็มีจานอยู่ไหน เดี๋ยวจานก่อน นี่นะครับ หัวปลา อร่อยอร่อย อร่อยแทบทุกอย่าง เดี๋ยวดูเดี๋ยวกินกันก่อนเดี๋ยวมาดูกันต่อโอเคครับ เป็นมุมรับประทานแล้วครับตอนนี้ตั้งกล้องรอเลยเดี๋ยว ไม่พลาดช็อต วาบิขึ้นมากอ่ะ ดูดิ ช่ำๆ นี่แซลมอนดองแซลมอนดอง นี่ไปรีวิวเหมือนไอ้บ่าวเท้าไปแล้วที่รีวิวกินอะ นั่งกินเฉยๆก็มีคนดู เก๋าไม่หมดมาใหม่จานละ กล้องผิดไปหน่อยมันไม่ได้นี่ มันไม่ได้พับลงดูเนาะเห็นเมนู อันนี้ชุดกลางอะ ชุดใหญ่กำลังลุยอยู่ชุดนี้ ว้า คือ challenge ตอนนี้ เนี่ย อันนี้ที่กินอยู่ อร่อย แต่ยังไงก็หมดแหละเขาชอบกินแซลมอนมากเลยนะครับ เหลือเหินหน่อย ไอตัวนี้ซาซิมิสบะ อร่อย ตอนนี้ก็คืออันที่เหลืออยู่เมื่อกี้คืออันที่สังหารไปชุดใหญ่30ชิ้นนะแล้วก็ส่งสลัดที่สังหารไปยังเหลืออยู่ หัวปลา พวกยำต่างๆและแซลมอนดองนะครับ เดี๋ยวจะ ที่เหลือก็ต้องสู้กันต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะจัดการให้หมดเลย สู้ๆโย่
1 minute 37 seconds later.
มาสู้กันต่อยก2ตอนนี้ต้องใช้การเดินลมปราณภายในเพื่อช่วยให้การกินเพิ่มขึ้นต้องใช้วิทยายุทธละ โดยการ พักก่อนแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ไม่ไหวละน่าจะกินแซลมอนไปประมาณ จานใหญ่ชิ้นใหญ่ทีแรกนะกินไป ชิ้นขนาดนี้เลยนะ กินไป จานมี30ชิ้นแล้วก็แซลมอนดองแซลมอนอะไรอีก กินไปไม่ต่ำกว่า60ชิ้นแล้วแหละที่กินไปนะ นี่อีก20ชิ้น ถ้ากินรวมทั้งหมดทั้งอะไรนะน่าจะมี100ชิ้นได้ นับเป็นกิโลไม่รู้ แต่มีหัวแซลมอนอีกต้องกินให้หมด สั่งไม่ดูกำลังแบบนี้เขาเรียก ทีแรกไอ้จานเนี้ยน่าจะ เอาชุดใหญ่มาพอ ชุดกลางยังไม่ต้อง อยากอลังไงอยากอลังการเป็นไงล่ะ รู้เรื่องเลย ตอนนี้หมดความอร่อยแล้วสะอืดพระอมแล้ว พูดไม่ออก โอ้ชิ้นมันสิมันใหญ่แค่ไหน ปากมันขนาดนี้ กล้องอาจจะดูเล็กนะแต่จริงอ่ะใหญ่มาก ดูอ้าปากเข้ารู้ นี่ขนาดปากกว้างแล้วเนี่ย ไปตอนนี้ไปเข้าห้องน้ำมาแล้วมา ดวลกันศึกสุดท้าย ต้องพิชิตให้ได้อีกไม่กี่ชิ้นไป ลุย ศึกสุดท้าย mission นี้ก็ถือว่าทำได้แค่นี้นะก็เกือบหมดอ่ะก็หมดแล้วกันเขาคงไม่ปรับหรอกเหลือแค่นิดเดียวเอง ไม่ไหวแล้วกินต่อคือจะอ้วกอ่ะ อร่อยนะแต่อะไรที่มันมากเกินไปมันก็ไม่ดีต่อสุขภาพนะ ตอนนี้รู้สึกแน่นท้องมากเลย ยอมแพ้ละ งั้นขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะ คลิปกินนี่ไม่ค่อยไหวเลย เอาไม่อยู่ โอ้ยถ้ากินต่อนี่มีอ้วกโชว์แน่นอนโดนปรับหนักกว่าเดิมแน่นอน ยังไงก็ฝากกันด้วยครับติดตามด้วยครับคลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ เหลือก็ เหลืออยู่แค่นี้แหละ จากที่เห็นทั้งหมดนะ ยังไงก็เจอกัน ตอนนี้ออกมา กินเสร็จแล้วออกมานอกร้านแล้วก็ บิลมา715 บาทนะ สองท่านแล้วก็ซื้อไอ้ ดา รุมะเป็น crispy แซลมอน skin มาด้วย เอามาชิมด้วยมีแค่ดารุมะนะมี 11 สาขาทั่วประเทศนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบายไปจริงละรอบนี้